รถผ่อน สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญามาแล้วเพื่อนๆ กับสมรรถนะสุดยอด Ford Focus หนึ่งจุดหก ซีดาน ปี สองพันสิบสาม ครับ ราคาพิเศษตัดสดเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนจัดไฟแนนซ์ผ่อน สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญา เครดิตดีออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์กันไปเลย ใครสนใจคันนี้จองขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง รถจอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆ ไมล์น้อยๆสีบรอนซ์สวยใส รถสวยๆ ประวัติดีเอกสารครบปลอดภัยได้รับรถล้านเปอร์เซ็นต์ มีบริการเซ็นสัญญาไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเพื่อนๆ ออกรถง่ายๆกับเฮียเขาเลยครับ ที่นี่บอกเลยครับว่าดูแลทั้งก่อนการขายและหลังการขายครับ สนใจด่วนๆครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า สวยแบบนี้ผ่อนเบาแบบนี้รีบเอาไปใช้งานช่วงปีใหม่กันเลยเพื่อนๆ Ford Focus นะครับ สวยๆ ราคาลดลงมาเยอะเลย รีบจัดครับตัวนี้ หนึ่งจุดหก ประหยัดน้ำมันจริงๆ สมรรถนะคุ้มค่าสุดๆ สนใจจองด่วนครับ